ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้าสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ช่วงนี้ครับ Smart Makeover นะครับ เราเอาเรื่องราวของแรงบันดาลใจชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากความรู้สึกลึกๆของพี่ที่เกิดความหย่อนคล้อยเยอะ
ว่าจะไม่เอามาให้ดูนะ
แล้วมา แต่ต้องให้ดูอ่ะ
คนก็ต้องถามทุกครั้งอะที่เอาออกอากาศนะ
ก็หน้าหย่อนคล้อยอ่ะ
อ่ะโอเค อ่ะเราไปชมกัน
เออมันเป็นเรื่องราวของไหมยกหน้าแบบ 10 ปี ไปชมภาพความรู้สึกประทับใจและดูความเปลี่ยนแปลงของพี่นกกันก่อนฮะ
อืม
นี่คือภาพก่อนหน้าเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว แล้วนี่คือภาพปัจจุบันวันนี้วันที่อะไหรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะวันที่
ในวันที่สิบสาม
สิบสามทำไปเมื่อวันที่สิบสามเดือน
เดือนแปด
เดือนแปดอันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังเอ๊ะ หน้าตาเหมือนเดิมมาห้อยระยะเหมือนเดิมหรือเปล่า พี่ช่วยตอบหน่อย
อุ้ยสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะ
สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ก็
มันรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ก็เจ็บอะค่ะ
ก็ระบม
ระบม
ใช่ฮะ แล้วมันก็ยังแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติมันยังเจ็บมันยังปวดอยู่
อ่า
ใช่ไหมครับ แต่วันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยผลลัพธ์มาหนึ่งเดือนเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตอนแรกที่อาจารย์เลิกแนะนำเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็เห็นเขาบอกว่าให้มาหาคุณเป้ก็เลยลองมาดู
เรามาดู
ลองมาดู
เรามาดูปุ๊บมาปุ๊บตัดสินใจเลย
มาปุ๊บก็เลย
อ่า ลูกอายุเท่าไหร่พี่
ยี่แปด
เอ่อตอนนี้เนี่ย พี่นกปีนี้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบสามแล้ว
วันนี้มาขนาดนี้ได้เนี่ย คิดคิดว่าประมาณไหนแล้วรู้สึกความรู้สึกส่วนตัว ถ้าเรื่องรูปนะเอาอย่างพี่พี่ว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็
โอ้พี่ว่า
อืม
มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเยอะหกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพื่อนเพื่อนบอก
โอ้ยโอ้ย ได้
อ่ะส่วนตัวพี่นกว่าเป็นไงมั่ง
ก็โอเคขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยัง
ก็ต้องรอก่อน
รอก่อน
ใช่ ดูภาพนะผู้ชมทางบ้านครับ นี่ก็คือแนวของด้านข้างที่พี่นกได้ทำนะครับ ก็คือยกบริเวณด้านข้างกรอบหน้า แต่หน้าเหมือนพวกนางสาวไทยสมัยก่อนนะ
ใช่ใช่
ใช่หน้าหน้า pattern นั้นนะครับอ่าผู้ชมทางบ้านดูภาพ นี่ถ่ายกับลูกสาว โอ้โหนะครับ ใช่หยอกนะครับ ใช่หยอกนะครับ คนวัยนี้อ่ะอยากให้พี่นกพูดถึงความรู้สึกเล็ก ๆ น้อยๆเกี่ยวกับการร้อยไหมแบบสิบปีแบบดึงหน้าอย่างเงี้ยครับพี่นก
มันก็ก็ก็ happy ดีค่ะ ก็ก็รู้สึกดี
เออ อืม
รู้สึกดีก็เนาะ
มันตอบโจทย์ดีไหมมันมันมันรู้สึกมันใช่ไหม
เรา มันก็ ก็ใช่ดิ
อืม พี่นกเคยร้อยไหมละลายหรือร้อยอะไรมาหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ เคยแต่ฉีดฟิลเลอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ เคยฉีดฟิลเลอร์มา
ค่ะ
ครับ
ก็ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเราไปฉีดฟิลเลอร์แต่ละครั้งมันก็ได้แค่สามเดือน
อืมหรือร้อยไหมละลายไปมันก็
มันก็ ใช่ค่ะ
ไม่คุ้มค่าพอ
ไม่คุ้มค่า
นะครับ
เพราะว่า
แล้วความเปลี่ยนแปลงอ่ะ ถ้าถ้าพูดถึงความเปลี่ยนแปลง
มันไม่ไม่ไม่เห็นขนาดนี้อะค่ะ
มันไม่เห็นขนาดนี้นะครับ
ใช่
คือที่ที่บอกว่าเห็นขนาดนี้เนี่ยก็ต้องลองผู้ชมทางบ้านลองดูไปพร้อมกันนะว่ามันเห็นขนาดนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่ามันก็ดูสาวขึ้นนะครับ สุดท้ายอยากให้พี่ นกพูดถึงสมาร์ทคลินิกนิดนึงครับ เข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง มันน่ากลัวไปไหม
มา ไม่น่ากลัว
เหรอ <laughs> กันเองดี
<laughs> ก็เป็นกันเองดีคุณเป้ก็คุณหมอน้องๆก็โอเคอะค่ะ
ครับ น่ารักนะใช้ได้นะครับ
น่ารัก
ยังผ่านอยู่นะ
ให้คำแนะนำก็เข้าใจดี
ครับผม
ค่ะ
ก็มาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าเนาะ
ใช่
นะ
เราดูตัวเองในกระจกจะได้สดชื่น
อ่าจะได้สดชื่น
อ่าอายุเป็นนี้ก็ได้ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไร
อ่า
มันมันมันไม่มีตรงไหนที่แบบว่า ให้เราถ้าเราไม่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 ดูแลมันก็ มันไม่สดชื่นอ่ะ เรามองตัวเองยังไม่สดชื่นเลย
ครับ อ่า
นะ
ครับ
เออก็
ก็ต้องเลือกที่ด้วยนะ แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจด้วย
ใช่ ใช่
นะครับ ก็
ก็ก็ไปเอ่อดูเยอะๆหน่อยอะค่ะ คุณหมอที่ไว้ใจได้คือถามว่าเราไปทำถูกกว่านี้
อ่า ครับ
โอเคไหมมันก็เนาะมันเป็นเป็นที่หน้าค่ะ
ครับ
มันก็ต้องแบบลงทุนหน่อยแล้วกัน
อ่าดูแลหน่อยแล้วกันนะ
นะดูแลหน่อยแล้วกัน
แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนะ แล้วใครมีปัญหาอะไรก็แวะมานะ
ค่ะ ได้
นะ ประมาณนี้ใครอยากสวยอยากดูดีเปลี่ยนแปลง
คุณเป้กับคุณหมอเขาแนะนำให้เราโอเคแล้วเราค่อยตัดสินใจ
ครับ โอ้ยขอบคุณมาก ครับ ก็ดูพี่นกเป็นตัวอย่างนะ
ใช่
อ่านี่แหละความประทับใจของพี่นกที่สื่อนะครับ
เนี่ย
กลับมาให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับติดตามชมนะครับ
อืม ใช่นะครับซึ่งนอกจากพี่นกนะยังมีพี่สุอีกคนหนึ่ง
โอ้ใช่พี่สุพี่สุนึกออกแล้ว
อ่า
มาจากสมุทรสงครามประมาณนั้นแหละ
ใช่ เออ
สมุทรสาครครับขอโทษทีแกมีความโอ้โหแบบว่าตั้งใจมากนะครับ
ใช่
รอจนถึงวันนี้แล้วแกได้มีเอ่อโอกาสได้เข้ามาที่คลินิก
ดูเป็นปีเลยนะ
ใช่และสามีพามาส่งด้วยลูกๆก็มาให้กำลังใจเยอะแยะ
ดูเป็นปี เออ
ไปชมความประทับใจของพี่สุดีกว่า
ใช่
เพราะแกพูดได้รู้ความรู้สึกจริง ๆ เลยกับการเปลี่ยนแปลงกับการร้อยไหม10 ปีครับ นะฮะพี่สุมาที่นี่เออเขาเรียกกี่วันแล้วครับ
แปดวันวันนี้ละ
แปดวันแล้ว
ค่ะ
รู้ไหมว่าตัวเองสวยขึ้นเยอะมากเลยอะถามจริง ถ้าถ้าไม่เห็นภาพนี้รู้ไหม
ไม่เห็นไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วตอนนี้เชื่อหรือยังว่าสวยขึ้นฮะ
แต่พี่มั่นใจนะ มั่นใจที่นี่เลยที่มาทำ
เออโอโอเค เรื่องนั้นใช่ แต่ว่าประเด็นเนี่ยคือพี่สุมาร้อยไหมแบบสิบปีไหมถาวร
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างหน้า เนี่ยตายแล้วว่าอดีตใช่ไหมครับว่า ภาพนี้กับภาพนี้กี่วันแล้วพี่สุแปด
แปดวัน
แปดวัน แล้วดูด้านข้าง
พี่ดูรายการแบบว่าเขาออกมาแบบดูประสบการณ์ที่คนเขาแย่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาทำยังสวยเลยอ่ะ
เออ ครับ
แล้วพี่แบบหน้าพี่ก็ไม่เละขนาดนั้นนะพี่ก็เลยเออ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ไม่เละแต่คือมันยังไม่ได้ห้อยเยอะ
เรายังไม่ได้ห้อยเยอะอะไรเงี้ยเออพี่แต่เออพี่ทำคงจะดีอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าพี่สุเล่าสิว่าพี่สุติดตามรายการมาแล้วเก็บตังค์มายังไง
ก็
เก็บจริงหรือเปล่าไม่รู้
เก็บจริง
เออ
โอ้ยแต่พี่ชีวิตพี่ไม่เคยทำอะไรเยอะขนาดนี้เลยนะ
ไม่เคยทำหน้าเลย
ไม่เคยเลยในชีวิตเลยเนี่ย
ครับ
อยากจะบอกว่าถ้าพี่ๆหรือน้องๆก็อยากจะมาทำเนี่ย
อืม
มาได้เลยไม่ต้องผิดหวัง
ครับ
พี่คนนะเป็นคนแบบว่าเสียดายตังค์แล้วก็ขี้กลัว พี่ยังกล้าเลยอ่ะ
เออ เห็นไหมกล้าเปลี่ยนแปลง
ใช่ไหม กล้าเปลี่ยนแปลง
ต้องเล่านิดนึงนะครับ ผู้ชมทางบ้านสาเหตุตอนนี้หน้าพี่สุยังมีไม่เท่ากัน คือเนื่องจากใช่ไหมพี่สุคือรูปหน้าตอนแรกเป็นยังไงฮะ
เบี้ยวข้างหนึ่งอ่ะ
เบี้ยวข้างหนึ่งคือประเด็นคือ
ว่าพี่ชอบเคี่ยวอาหารข้างหนึ่ง
เคี้ยวข้างหนึ่งคือคือเน้นข้างซ้ายหน้าเลยเบี้ยว
อืม ใช่
มันดูไม่เท่ากันแต่วันนี้ปรับรูปหน้าเนี่ย ค่อนข้างได้เยอะแล้วนะ ค่อนข้างได้เยอะแล้วจริง
อืม
ๆ ยิ่งเห็นแนวด้านข้างผู้ชมทางบ้านดูไปพร้อมกันนะ เอ๊ะ พี่สุว่าหางตารู้สึกตาโตขึ้นไหมมองมองมองจากภาพ
ตาโตขึ้น ตาคมขึ้น
ตาโตขึ้นคมขึ้น
อืม
นะ แล้วก็ตรงไหนอีกพี่พี่สุชี้เลยอะอะไรอะไรที่มันเปลี่ยนไปสำหรับพี่
ขอบตาเนี่ยมันจะเห็นเปลี่ยนมากนะ
เออแล้วแนวตามนี้แหละฮะเป็นไงมั่ง
แนวแนวเชฟมันจะมีขึ้นมากกว่าที่แรกมันไม่มีนะ มันจะห้อยมาหน่อยๆใช่ไหม
เออ ใช่
แต่ตอนนี้มันรู้สึกมันขึ้นไป
อืม
แต่คุณหมอว่ายังต้องต้อง
ยุบอีก
มีเชฟแบบนี้อีก
เออ เชฟอีกแต่ว่าไอ้ความเบี้ยวเนี่ยอาจจะเบี้ยวคือเบี้ยวน้อยที่สุดที่จะเบี้ยวได้นะครับ
อืม
เห็นไหมครับ ผู้ชมทางบ้านดูเอาว่าภาพนี้เป็นการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ สุดท้ายอยากให้พี่สุพูดอะไรสักนิดนึงเพราะเหตุผลหนึ่งที่เป้ต้องขออนุญาตเนี่ยเพราะว่าพี่สุมาพร้อมกับสามีนะครับ สามีอยู่ด้านหลังน่ารักมาก แล้วก็เขาพามาดูแลมาตั้งแต่วันมา แล้วก็วันที่มา follow up ก็มา
ก็แบบกันเองไง
เออ
ก็แบบเออเขาแบบทักทายดีอะไรเงี้ยเป็นกันเองอะไรเงี้ย
เออ เออ
ดูว่าอบอุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
เอออบอุ่นดีนะครับ กันเองมาไม่ต้องตกใจสถานที่นะ
ไม่ต้องตกใจ ใครอยากจะมาสวยๆมาที่นี่เลยเลย ไม่ผิดหวัง
เออเออเออ เออเออเออขอบคุณมากครับพี่สุครับ
เนี่ยแล้วทำสวยแล้วกลับไปแล้วมีกำลังใจทำงานนะ
อ่ะเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ไหม
เออเออเออ
มันเป็นแบบยา มันเป็นยาชนิดหนึ่งอะ
ยาอายุวัฒนะ
ใช่
เออนะ
เวลาออกไปแล้วใครชมว่าเราดีขึ้นเราสวยเนี่ยรู้สึกทำงานไม่เหนื่อยนะ
เอ้ยนิดหนึ่ง <laughs> โอเคพี่สุขอบคุณมากเห็นไหมพี่หมอมาศเรื่องความประทับใจเนี่ยต้องยกให้เลยนะว่าสิ่งต่างๆ
นะ
ที่คนไข้ได้รับกลับคืนไปในเรื่องราวของการร้อยไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Make Over หรือร้อยไหมเนี่ยก็ส่งผลให้มันให้เราจิตใจเบิกบาน
ใช่
แล้วพี่ๆที่มาทำหรือว่าใช้บริการก็เบิกบานไปด้วยนะครับอย่างกรณีของพี่สุนี่ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่
เออ อ่า
โหแกตื่นเต้นน่ะแกดีใจนะครับและแกบอกว่าแกคุ้มค่า
อ่า อันนี้ก็เป็นการยกกระชับหน้าอีกแบบหนึ่งซึ่งเรียกว่าคล้ายคล้ายใกล้เคียงให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการผ่าตัดเลยนะครับโดยที่การพักฟื้นเนี่ยน้อยกว่ารอยแผลผ่าตัดเนี่ยไม่มีนะครับ
ใช่ฮะ อืม ครับ
แต่อาจจะต้องมีบวมมีบุ๋มมีอะไรสักระยะหนึ่งประมาณสัก3วัน7วัน1-2อาทิตย์ ไม่เกิน 1 เดือนก็จะดีขึ้นเกือบทั้งหมดนะมีบางส่วนที่อาจจะถึง
ครับ
2 เดือนก็อดทนนิดนึงแต่ผลลัพธ์ที่ได้ในยคุ้มค่ามากเลยนะครับเพราะอยู่ได้นานเกือบ10
ครับ
ปีขึ้นไปนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับ เรื่องราวของการสัมภาษณ์ VTR จากพี่นกและพี่สุนะครับกับความประทับใจที่ส่งมอบให้กับผู้ชมทางบ้านและให้กับเราด้วยนะครับ อิ่มเอมมากครับ
นะครับ
นะครับทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะครับคือ anti aging นะครับรวมถึง aesthetic คือการ make over แก้ไขอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย
โปรแกรมการปรับรูปหน้านะครับ
นะครับ ใช่ครับเรามีโปรแกรม Smart Makeover นะครับ ถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างส่งทางไลน์มานะครับ เราก็จะดีไซน์รูปหน้าให้ท่านนะครับ มีตั้งแต่แก้ไขปัญหารูปหน้านะครับ select ให้ถูกประเด็นนะครับ มี Botox Filler รวมถึงเรามีเครื่องเลเซอร์ทุกๆ แบบเลยนะครับ ตามโรงพยาบาลชั้นนำในเมืองไทยมีนะครับ ตั้งแต่Thermage Scarlet เลเซอร์ IPL ลดเม็ดสี
แฟกเซล
ใช่ครับ
นะครับ
คนที่เป็นฝ้าเป็นกระนะครับ เรามีโปรแกรมการรักษา รวมถึงคนที่เป็นสิว แล้วก็มีโปรแกรมการรักษานะครับการลิฟต์ยกหน้า
อืม
เรามีทั้งหลายทั้งมวลนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสรีระนะครับ body นะครับ หุ่นไม่ firm นะครับ แก้ไขได้ครับ รวมถึงเรามี
การสลายการกระชับ
ถูกต้องเรามีสลายกระชับดูดไขมันนะครับ
การดูดไขมัน อืม
มี Vaser ดูดไขมัน เรียกว่าราคาโปรโมชั่นก็มีติดต่อได้ที่ Smart Clinic นะครับ
อืม
รวมถึงนะครับใครที่นะครับอยากจะดูแลในส่วนต่างๆนะครับ แวะเข้ามาเลยอย่างง่ายสุดนะครับ Smart Clinic
อ่าหรืออาจจะส่งรูปมาก่อนก็ได้เผื่อบางทีอยู่ไกลหรือบางทีไม่สะดวก
ใช่ อืม
ก็ถ่ายรูปหน้าตรงด้านข้างจะให้ make over หรืออะไรก็ตามส่งมาที่ไลน์
ครับผม
นะครับ ส่งมาที่ไลน์
ครับผม รวมถึงเนี่ยนะครับสมาร์ทคลินิกอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ แยกเสนา สังเกตตรงกลางนะครับ ก็คือจะมีตอม่อ131 นะครับ คลินิกเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลยครับ ชื่อสมาร์ทคลินิกนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับตอม่ออยู่ตรงกลางเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนเลย คลินิกอยู่ชั้น 2 ข้างหน้ามีร้านกาแฟวาวีอยู่นะครับ เดินขึ้นบันไดนิดเดียวครับ ไม่ยากนะครับ เข้ามาพบเป้กับพี่หมอมาศได้นะครับ รวมถึงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับกับสถานที่ดีๆ ที่เอื้อเฟื้อที่นี่นะครับ ที่สำหรับการถ่ายทำนะครับ รายการก็คือโครงการ The Royal Residence นะครับ โครงการที่อัครสถานจริงๆครับ บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับ ความปราณีตความละเอียดนะครับ การใส่ใจในการที่ตกแต่ง decoration ออกแบบบ้านอย่างสวยหรูมาก เป็นโครงการในฝันจริงครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาครับ กับ The Royal Residence นะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ สายตาที่จะสดใสขึ้นนะครับ สั้นเอียงนะครับ กลับมาเป็นสายตาที่ perfect อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ ไทยจักษุนะครับ ผู้นำเครื่องเลสิกนะครับที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่เมืองไทยแล้วอยู่ตรงถนนเอ่อเขาเรียกว่าพระรามสามใช่ไหมพี่หมอมาศนะครับ
ใช่
เรียกว่าดูแลท่านนะครับทำให้ท่านกลับมามีดวงตาที่สดใสมากขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วก็สามารถนะครับที่จะไปดูรายการย้อนหลังพี่หมอมาศไปดูใน YouTube นะครับไป search หาคำว่าเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ หรือจะไปหาคำว่า Smart Clinic Smart Lifestyle นะครับท่านจะเจอเรื่องราวต่างๆ
อ่า
ที่จะตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้อยไหมยกหน้าแบบ 10 ปีนะครับไหมละลาย
อ่า
หรือโปรแกรมการรักษาทุก ๆ เรื่องราวนะครับ คุณไปดูใน YouTube ได้
ในเว็บไซต์เราก็จัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะครับที่ www.smartclinic s clinic com นะครับ
เอาเว็บไซต์เรามีเก็บอยู่
ซึ่งก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือจะติดตามเราทางช่องทางแบบนี้ก็ได้เหมือนเดิมตามวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับอืม
ครับ ครับผม ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งสองนะครับก็นำเสนอเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ แบบนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามนะครับเขาเรียกว่าครบประเด็นครบทุกสัดส่วนนะครับ พลาดไม่ได้ครับต้องติดตามนะครับ เพราะเราจะนำเสนอนวัตกรรมต่างๆ ที่เรียกว่านำเสนอแบบใหม่ๆหมดเลยนะครับ รวมทั้ง aging process ในการย้อนวัยครับ วันนี้เราทั้งสองนะครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับเป้พีระยุทธนะครับ วันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ